สวัสดีครับ ผมป่าน Boxzaracing วันนี้พามาดูอดีตตัวแรงที่เขาเคยเล่นกันครับ แม้วันนี้จะไม่นิยมแล้ว แต่พี่เขายังเก็บรักษาพวกของแต่งอุปกรณ์ต่างๆ ไว้อย่างดีเยี่ยม เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือรุ่นอะไรไป ตอนนี้ผมเข้ามาพบกับพี่เจ้าของรถเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับพี่เบสครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ที่คันอยู่ตรงหน้าผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มันคือ KSR เนาะพี่ในวันที่กระแสมัน
ใช่
drop ลงไปแล้ว แต่พี่เขายังเก็บอยู่แล้วก็คันนี้ไม่ธรรมดาที่เอามาถ่าย เพราะว่าของแต่งในยุคนั้นในพศนั้นน่ะยังอยู่ครบบนคันนี้เลยอ่ะเล่าก่อนพี่ทำไมถึงมาเล่น KSR
ก็ตอนแรกพี่ก็ไปดู MV เพลงวงใต้ดินวงหนึ่งครับ แล้วก็เห็นรถ KSR ที่ทำเป็น stunt นะพี่ไม่รู้ว่ามันคือรถอะไรอ่ะแต่รู้ว่ามันคือเหมือนรถวิบากเราก็เรียกวิบากจิ๋วมาตลอดครับวันหนึ่งพอช่วงนั้นตอนเรียนเนาะก็มาเห็นเขาขี่บนถนนก็เลยเนี่ยจำเลยว่าไอ้รถคันนี้แหละถ้าวันหนึ่งเก็บเงินได้ก็จะซื้อตอนนั้นก็ไปได้เป็นรถมือสองที่ไม่ใช่โฉมไม่ใช่สภาพนี้เลย
เอาซื้อเป็นมือสองด้วยใช่ไหมฮะแต่เป็นเจนแรกอยู่
มือสองครับ ใช่ครับก็คือคันนี้เลย
คันนี้ใช้อยู่นานไหมกว่าจะแต่งไปขนาดนี้ครับ
ก็นานพี่หลายหลายปีเลยพี่
ของแต่งชิ้นแรกของคันนี้คืออันไหน
ถ้าในโฉมนี้ใช่ไหม
ใช่ของพี่เลยคันนี้เลย
ถ้าโฉมนี้อ่ะพี่ชุดแฮนด์พี่ <coughs> ใช่ครับแฮนด์ทาเกสีฟ้า
คือ
มันตัวนี้มันเลิกผลิตแล้วมันหายากครับตอนนั้น
คือเริ่มจากแฮนด์แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ใช่ก็ อันไหนที่มันซื้อได้อะไรได้ตอนนั้นก็จังหวะไหนอะไรมาก่อนหลังก็นั่นแหละพี่
ก่อนมาไล่อะไรแต่งต่างๆอ่ะเดี๋ยวมาเล่าเรื่อง KSR สักเล็กน้อยแล้วกันในไทยพี่แบ่งเป็นกี่รุ่น
ก็ถ้าในไทยก็จะมีที่เป็นโฉมนี้เนาะพี่
ครับ
แล้วก็จะมีโฉมโตโปที่เรียกโตโปตัวนิวอะครับที่บ้านเราเรียกกัน
ก็เป็นอีกหน้าหนึ่ง
ใช่ครับจะเป็นโฉมอีกโฉมหนึ่งไปเลยพี่
ครับมันจะมีทั้งมีคลัตช์มือกับไม่มีคลัตช์ถูกใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับพี่
อย่างตัวเก่าตัวไฟเหลี่ยมผมเรียกตัวไฟเหลี่ยมแล้วกัน
อ่า
มีคลัตช์มือไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็น4เกียร์วนปกติ
ใช่
แต่พอเป็นตัว New ปุ๊บจะมีตัวเกียร์วนปกติกับตัวคลัตช์มือเพิ่มเติมเข้ามาตัว
ก็ อ่าใช่ครับ
New ก็จะมีตัวสุดท้ายที่เป็น Limited Edition อันนั้น
อ่าตัวครบรอบ10 ปีแล้วมันก็จะมีโฉมที่เป็นตัวที่เป็นลาย camo ครับ
ครับ
Final Edition มาอีกหลังจากนั้นครับ
ว่าจะมียิบย่อยอีกทีใช่ไหมฮะถามเพิ่มเติมหน่อยเวลาตอนนี้ราคามือสองของเขาอะ
ใช่
KSR gen แรกอะราคาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนประมาณ 20,000 บาทเนาะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนแล้วก็มีบวกลบอีกทีนึงแต่ถ้าเป็นลายแรกเวลาคุยถึงลายแรกปุ๊บอะราคามันจะแบบโดด
อ่าครับ
3-4 หมื่นก็มีให้เห็นมันเกิดจากอะไรพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
อ่า ก็คือถ้ามันเป็น part ชุดสีเนาะ ที่มันเป็นลายลายแรกๆคือเขาว่ามันเลิกผลิตไปแล้ว
ครับ อือฮึ
มันคือมันหายาก บางทีเราไปหาได้แต่มันบางทีเราอาจจะได้แค่ชิ้น ถังน้ำมันอาจจะได้ชิ้นปีกข้างเฉยๆพี่มันอาจจะได้ไม่เต็มทั้งคันอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ชุดสีทั้งคัน
ใช่ก็คือถ้ามาแบบ complete ที่เขา หามาครบแล้วอันนั้นมันก็เลยจะแพงตามความหายาก
แล้วเขาล่ำลือกันว่า gen แรกตัวแรกอ่ะ เป็นมาจากญี่ปุ่นคิดว่าจริงไม่จริงอ่ะ
อ่า <laughs> ผมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์พี่แต่ ถ้าสำหรับผมอ่ะมันผมว่ามันก็มีส่วนเพราะถ้าเทียบกันบางอย่างเนาะมันก็มีแบบเหมือน part หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเป็น ของทางนู้น
มันเป็นไปได้ไหมอย่างผมอ่ะมันเปิดตัว48เนาะพี่เนาะ
อ่า
2005ถ้าจำไม่ผิดก็คือ 2548แล้วก็เขาเคลมว่า
น่าจะ ครับ
รถรุ่นนี้คาวาซากิประเทศไทยเป็นคนประกอบที่โรงงานระยอง
อ่าฮะ
แต่พวก part ต่างๆอ่ะบางส่วนอาจจะเข้ามาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า มันมีความคลุมเครืออยู่ตรงจุดนี้มันมีค่วามคลุมเครืออย่างมากแต่ผมมี
อ่า ใช
คู่มือการขายของ KSR อยู่เขาบอกว่า นี่คือรถมอเตอร์ไซค์รุ่นแรกของไทยที่ทำเป็นโช้ค upside down ที่ผลิตในไทยนะนี่คือรุ่นแรกของไทยเลยผมเลยคิดว่าก็น่าประกอบไทยแต่อาจจะมี
อ่าฮะ
part อะไรบางอย่างที่เอามาจากญี่ปุ่น
อ่า
ซึ่งพวกนี้มันจะมีสติ๊กเกอร์ที่แบบรุ่นย่อยเยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อย่างพี่ทำเป็นตัวโปสเตอร์ไว้
ใช่ครับ
อันนี้คือครบหมดเลย
อ่าครับก็รวมลายต่างๆที่ มีขาย
เอาแค่ gen หนึ่งก่อน มีกี่รุ่นพี่
ก็ <laughs> ก็จะมีนี่ครับที่เรียกลายหนึ่งคือ2005แล้วก็มี2006
มีกี่ปี ลายสอง
ใช่แล้วก็ลาย3ยากุซ่าครับ2007แล้วก็ลาย4 2008แล้วก็เนี่ยครับ2009เป็นลาย5แล้วก็จะมี2009ที่เป็น5.5ที่
มันต่างกันยังไง
มันเป็นช่วงเหมือนก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเนี่ยครับใช่ก่อนที่จะเป็นตัว
เป็นตัวนิว
New พี่และก็จะมีพวกเนี้ยครับที่เป็นลาย limited
เอ้าเหรอฮะอันนี้คือจากคาวาซากิทำ
ใช่ ใช่ครับพี่
มีรู้จำนวนการผลิตไหมหรือไม่รู้
ก็ อ่าเราอย่างอันเนี้ยครับพี่อันนี้ก็ไม่แน่นอนพี่เพราะ
ครับ ไม่แน่นอนใช่ไหม
มันก็ก่อนหน้านี้ก็ยังมีเบิก part ได้เบิกอะไรได้
อือฮึ
แต่อย่างบาง หนึ่งอันเนี้ยครับที่เป็นคิทาโกะอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นสติกเกอร์
อ๋อเป็นแค่สติกเกอร์เป็นหลัก
ใช่คือขายเป็นสติกเกอร์เป็นแผ่นพี่ ซึ่งราคามัน
ไปไกลเคยเห็นอยู่เท่าไหร่พี่อยากรู้อันนี้อยากรู้ส่วนตัว
เคยเห็นที่เขาขายพร้อมเหมือน ไอ้ก่อนหน้านี้หลายปีเลยนะที่พร้อมชุดสีมันเกือบ30,000อะ
อือฮึ โห ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ใช่เพราะมันมีจำนวนถ้าไม่มั่วนะพี่ถ้าไม่มั่วก็คือมันประมาณสติกเกอร์มีแค่100ชุด
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่
แท้แล้วผมอยากรู้จะดูได้ไงว่าแท้จากคาวาซากิสติ๊กเกอร์
ถ้าที่เคยเห็นเขามันก็จะมาเป็นแผ่น ใช่ไหมครับเป็นแผ่นยาวๆแล้วก็จะมีเหมือน
อ่าครับ
เลขโค้ดอะไรแบบนี้เลยพี่
อ๋อ มีอะไรบางอย่างที่ยืนยันว่ามาจากคาวาซากิ
ใช่ และถ้าพวก detail ผมว่ามันดูพวก เหมือนความคมชัดอะไรอย่างเงี้ยพี่
อือหือ ลายไหน ฮิตสุดถ้าใน gen แรกก่อน
โอ้โหถ้าเอาที่ตอนนี้
ที่เห็นแบบเยอะสุด
นิยมเลยก็คือจะเป็นลายหนึ่งครับ สีเขียว เขาเขียวต้องคาวา
เขียวคาวา
แล้วก็จะเป็นเนี่ยครับ ที่เป็น limited ของปี2006ที่เรียกบ้านเราเรียกนากาโน่ครับ
อือหือ
ก็คือ
อันนี้คือ gen แรก
ใช่ครับพี่
gen สองพี่นับยังไง
ก็มันจะมี 2010 เนาะที่เปิดตัวตอนแรก
อ่ะครับ
3สี แล้วก็จะมี 2011 ครับ แล้วก็เนี่ยครับไล่มาเรื่อยๆจนมาถึง 2015
อ่ะครับ
ที่บอกว่าจะขยับเปลี่ยนเป็นรุ่น Z125
อืม
ก็จะเป็นตัวเนี้ยครับ ไอตัว
limited
ใช่ครับ
ฉลองครบรอบ
ครบรอบ10 ปี
10 ปี ก็คือ
ที่ ในรถ ที่เป็นรถ10ปีที่ออกจากศูนย์จะมีเพจ
เขาจะมีสติกเกอร์แปะไว้ที่ถังน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่แล้วก็จะมีเพจตรงโครงรถ
แต่พวกสเปคอะไรต่างๆเหมือนเดิมต่างแค่สติกเกอร์เป็นหลักเลยแสดงว่าตัว
ใช่ ใช่
new อ่ะต่อให้เปลี่ยนสีใหม่สีใหม่สีใหม่ยังไงอ่ะพวกสเปคอะไรต่างๆอ่ะ จะเหมือนเดิมยกเว้นจะมีตัว Pro เข้ามาที่มีคลัตช์มือ
อ่าใช่ครับพี่แต่อย่างไอตัวเหมือนตัว10ปีเนี่ยครับมันจะพิเศษหน่อยก็คือตรงหน้าปัดอ่ะ
อ่าฮะโอเค ครับ
มันจากที่โฉมอื่นๆของปีอื่นๆของตัวนี้เนาะ มันจะเป็นเพจเงินอันนี้ก็จะเป็นเพจสีทองอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็คือทำให้มัน
อ่า พิเศษ
พิเศษขึ้นมา
โอเค
แล้วมันก็เป็นถ้าสำหรับ ที่เขาพูดกันหรือแม้กระทั่งผม ก็คือมันคือ limited
อือฮึ
ลายเดียวของตัว
KSR
KSR Pro ครับ
อย่างอันเนี้ยคันของพี่เลยลายไม่ตรงกับไทยเพราะว่า
นะฮะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นลาย ชุดสีญี่ปุ่นครับ
อือฮึ
ก็คืออันนี้ได้มาจาก ญี่ปุ่นประมูล
ก็คือฝั่งญี่ปุ่นก็มี KSR ขายเช่นกัน
ใช่ครับ
คือมันจะมีทั้งลายที่เหมือนของไทย
ใช่
แล้วก็ลายที่เป็นของเขา
ใช่ครับ
แล้วการแต่งของเราก็คือเราเอาลายเอาสติกเกอร์
เรา ก็ได้ชุดสีมาจากนู่นเลยพี่
อ๋อเหรอถ้าเทียบกับลายไทยมีราคามากกว่า
มันอันเนี้ยมันผมไม่สามารถตอบใช่แต่ที่เห็นคืออันเนี้ยมันมีชุดเดียวตอนเนี้ย
พูดได้ อ๋อเหรอแลแน่นอน
ก็คือยังไม่เห็นใครใส่ที่มันเป็นแท้นะ
อ่าครับถ้าตอนนี้เราตามอะไรจากฝั่งญี่ปุ่น หายากหรือง่ายอยู่
อะไหล่ผมว่าบางอย่างยังหาได้พี่ยังมี ในเว็บญี่ปุ่นที่มีการประมูลซื้อขายแต่บางอย่างที่มันแรจริงๆอ่ะพี่ที่มันเลิกผลิตอ่ะ
อือหือ
อันนั้น ในไทยหรือญี่ปุ่นก็หายาก
ก็หายากอยู่ดี
เพราะ เจอในญี่ปุ่น ก็แย่งกันพี่ <laughs> ก็แย่งกันตั้งแต่ตรงนู้นแล้วอ่ะ
ถ้าหาได้ก็ต้องแลกด้วยราคาที่สูง
ใช่ครับ
ผมเคยเกือบซื้อแล้ว 2-3 ปีก่อนผมคิดว่ากระแสมันจะมาครับตัวเก่าตัวหน้าเหลี่ยมผมกำเงินจะไปซื้อแล้วเกือบอีกนิดนึงแล้วก็สุดท้ายยังไม่ได้ซื้อแล้วก็ราคาก็ยังนิ่งๆๆอยู่ทีเนี้ยก่อนซื้อก็ไปทำการบ้านข้อมูลมา ระหว่างเฮ้ยตัวเก่ากับตัวใหม่ว่ามันต่างกันยังไงทีเนี้ยตัวเก่ามันน่าเก็บกว่าอยู่แล้วเพราะอายุมันก็พอได้แล้วเนาะ
อ่า
อะไรพวกนี้ทีนี้ไปดูเรื่องราคาอะไหล่ปุ๊บ ไปเจอราคากระจกมองหลังมา ตกใจเหมือนกัน แพงมันแพงเพราะอะไรพี่
ที่เป็นกระจกเดิมนะครับอาจจะใหญ่กว่านี้หน่อยก็คือตอนนั้น
ใช่ใช่ ประมาณ
มือสอง ก็ต้องมีคู่ละ1,000อ่ะพี่
จำได้มือหนึ่งมันแพงมากเลย
ใช่ครับ
ชุดสีก็แพงชุดสีแบบงานดิบด้วยนะยังแบบ
ใช่ อืม
ยังไม่ทำสียังไม่มีติ๊กเกอร์นะ
ใช่ครับ
คือมันเกิดจาก ของมันน้อย
ก็ มัน ช่วงโควิดอะพี่ไอช่วงผมไม่แน่ใจปี19หรือ20
ครับ
ที่คาวาประกาศไม่ผลิต ไอเนี่ยครับ part อะไรแล้ว
part อะไรของ KSR แล้ว
ทุกอย่างก็เลยขึ้นเลยหลังจากนั้น เพราะมันบางอย่างช่วงนั้นพอมันในนี่เสร็จ ชุดอย่างแม้กระทั่งชุดสีอะพี่ คนที่กำลังหาอยู่ก็รีบไปสั่งเบิกไว้เลย
เก็บ
จนของมันขาด
แต่อันนี้ที่พูดก็คือมันไม่ได้น่ากลัวนะถ้าเป็นตัวนิวเนี่ยอะไรแบบเกินกาแถมราคาถูกอย่างตัวเก่าจะเป็นแค่บางชิ้นบางอันที่แบบมีราคาสูง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือคร่าวๆของ KSR ก่อนทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันว่าแต่งอะไรไปบ้างเริ่มกันที่ชุดบนก่อนพี่ไล่จากข้างบนลงล่างเอาอ่ะ
อ่า
handlebar เราพูดไปแล้วว่ามันคือของชิ้นแรกของพี่ด้วยกระจก
อ่าครับ กระจกเป็นของคิทาโกะครับพี่ คู่หนึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณพัน ปลายๆพี่คู่หนึ่งนะเพราะมันขายเป็นข้างพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ ถ่ายเป็น
ก็คือถ้าเกิดว่า อุบิเหตุอะไรหักข้างหนึ่ง เบิกทีละ
ทีละข้างได้
ฝั่งได้ใช่
โอเคครับ อันนี้ต่อมาไล่ลงมาน้อย ปั๊ม อิตาลีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งขวาก็อิตาลีเหมือนกันนะไหม
ใช่ครับซ้ายขวาเป็นอิตาลีแล้วก็เป็นก้านแต่งที่เป็นเสาะร่องพี่
อ๋อ
ก็คือไม่รู้ผมใส่เอาเท่
อย่างคันนี้ทำเป็นคลัตช์น้ำมันแล้วด้วย
ใช่ครับ
มีกันสะบัด
การสะบัดเป็นสกอตครับ
อันนี้ใส่ใช้งานได้ปกติไหม
ได้ปกติพี่ก็มันก็จะมีความหนืดในที่เราปรับระดับครับ
ประกับทดรอบด้วยยังประกับแต่ง
ประกับของ Active ครับ Type 3
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัวปรับเสียงท่อครับพี่
อ๋อเหรอปรับได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ครับ4ระดับครับ
หนึ่งคือเบาสุด
เบาสุดก็คือถ้าอย่างของผม ปรับหนึ่ง แล้วใส่มีจุกลดเสียงครับ
ครับ
ผมสามารถ ขึ้นเขาใหญ่หรือไปไหนได้ปกติพี่เพราะความ เสียงท่อมันจะดัง ไม่เกินกฎหมายกำหนดเลย
อ๋อ ต้องมีจุกรถท่อกับเวลหนึ่ง
ใช่ครับใช่
แล้วมันได้ถึงเวลสี่นะ
ได้ก็
สี่มันดังขนาดไหน
สีคือ
สตาร์ทแถวนี้ก็แถวบ้านตื่นแน่เลย
ปกติเลย ใช่ก็แล้วแต่ว่าเราทำ step เครื่องขนาดไหนเลยพี่
ก็คือเราบุดเราปรับปุ๊บมันก็
ก็
ทันทีทันใดเลยไหมมันถึงความเงียบ
ใช่พี่ก็คือมันดึงจากสลิงก็สมมติเนี่ยพี่
มันคือ มันคือกลไก mechanic ทั่วไปใช่ไหมไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ เป็นสลิงดึงมานี่ครับเนี่ย ก็เนี่ยพี่ขับไปพี่ก็เนี่ย
อ๋อ โอ้เวลาเข้าด่านแล้วก็ตัวนี้ก็พาให้รอดได้
ก็มันถามว่ามันได้ไหม
แต่ไปติดแต่ไปโดนตัวอื่นแทน
ใช่
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไปกับเพื่อนก็โดนอยู่ดีพี่
เอาเรียกรวมอ่ะเรือนไมค์หน้าจอ
เรือน เป็นของทาเกกาวะครับ
มันพิเศษยังไงผมอยากรู้พวกนี้
เป็น อันนี้เป็นไมค์ดิจิตอลครับก็คือมันเล็กกว่าของเดิม
ของเดิมของเดิมเป็นเข็มใหญ่ๆหน่อย
ใช่ เป็นเข็มใหญ่ๆพี่
แล้วก็มีไฟเกียร์ว่าง อันนี้ไฟ่สูง
ใช
หรือเปล่า
อ่ะ
ไม่มั่นใจ
น่าจะใช่พี่
อันนี้น่าเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ
ใช่ครับก็มันก็จะกระพริบ
ก็คือมันยังแสดงผลข้อมูลคล้ายๆของตัวเดิมอยู่
อ่าใช่ก็คือเปลี่ยนจากพูดง่ายว่าของเดิมมันเป็นเข็ม
เป็นอนาล็อก
อันนี้มันก็เป็นดิจิตอลเป็นเลขเลยครับ
โอเค ได้มาแพงไหมตอนนั้น
อันนี้ได้มือสองมา ตอนนั้นได้มา ประมาณสี่ไม่แน่ใจนะพี่ประมาณ4-5 พัน แต่วิ่งมาน้อยวิ่งมาแค่ประมาณ4,300
คือข้อมูลเดิมทั้งหมดที่เคยใช้มามันจะติดมากับตัวเรือนไมล์นี้
ใช่ครับก็คือไมล์มันวิ่งเท่าไหนก็เท่านั้นเลย
reset ได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่น่าพี่
ไม่น่าอ่ะไล่ลงมาเอาตรงล้อก่อนไล่ลงมาตรงนี้ ล้อ
โอเวอร์เลสซิ่งครับ10ก้านครับ
10 ก้านเป็นล้อฟอร์ด
ล้อฟอร์ดครับพี่
ราคาพี่ตอนนั้น
ตอนที่ได้มาครับ28,500ครับพี่
8,500 กี่ปีนะตอนนั้นที่ได้มา
น่าจะเกือบ10 ปีได้แล้วมั้งพี่
โอ้โหคิดดูโหดขนาดไหน อันนี้ต้องขออภัยก่อนก็คือพี่เขาแต่งไว้นานมากๆแล้วแล้วก็
ใช่ครับ
ราคาของบางอย่างมัน
มันเป็นอดีตตอนนั้นเลย
ลืมไปแล้ว ตอนนี้อาจจะแพงกว่าก็ได้หรือถูกกว่าก็ไม่มีใครรู้ถ้าตอนนี้ถ้าใครรู้ราคาพวกของแต่งของ
<coughs> ใช่ครับ
KSR ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ฮะราคาดี อาจจะแยกไหมยังไม่แยกนะหยอกหยอกพี่หยอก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 
ยัง <laughs> ยัง
โอเคอ่ะล้อ ส่วนปั๊มหน้าก่อนคาลิปเปอร์เป็น
เป็นแบมโบ้ผีเสื้อครับปักตรง
ผีเสื้อ จานเป็น
เมกะเทคครับ
เมกาเทค
ใช่
โอเคแล้วก็มีพวกสายถักเนาะเป็นสายของอะไรนะพี่
ใช่ครับ เป็นเอิร์นครับสายไมเอิร์น
เป็น โอเค
แล้วก็แผงคอครับ
อ๋อแผงคอ
แผงคอแต่ง G Craft ครับ
จีครับ
ใช่ตัวนี้ผมรอนานมากกว่าจะได้
อันนี้คือมาจากญี่ปุ่นหรือ
ใช่ครับพี่คือตอนที่หาพี่ตอนที่วันที่
ครับ
ทำรถอ่ะ มันหายากมากเพราะมันเลิกผลิตไปนานแล้ว
อือฮึ
คือเลิกผลิตนานมาก
แสดงว่าต้องจำราคาได้
อันนี้ได้มา18,500พี่
หูย
ผมจำแม่นพอนี้ผมรอ เกือบ2 ปีพี่
อันนี้ นานยังอยู่เรามานานยัง
นานนานแล้วพี่
พอๆกับล้อไหมยุคเดียวกับล้อไหม
ไล่ๆกันเลยพี่
ไล่ๆกันเลยใช่ไหมคิดดูอ่ะแค่ล้อกับไอ้แผงคอเนี่ย ปาไปจะ40,000แล้ว <laughs> มันคือรถที่แบบเมื่อก่อนเขาแซวกันว่าแบบทรง A เท่านั้นถึงขี่ได้มันคือรถทรง A เลยรวยเท่านั้นถึงจะขี่ได้ทีเนี้ยพวกไฟเลี้ยวอย่างเนี้ย มันต้องถ้าตามกฎหมายมันคือสีส้ม
อ่าครับ
อันนี้คือของแต่ง
เป็น
ทั่วไปป่ะฮะ
กรอบไฟเลี้ยวแต่งครับ เป็นของคิจิมะแต่
อ๋อเหรอ
ไฟมันเป็นสีส้มเพราะเราใช้หลอดข้างในเป็นส้ม
สีส้มแทน
อย่างของบ้านเรามันเป็นกรอบส้มแต่ไฟข้างในสีขาว
อ่าครับ ผมอยากรู้ว่าอันเนี้ยแพงไหมเพราะมันจะมีของเทียบที่เป็นใสๆทั่วไปอ่ะอันนี้เห็นอยู่ถ้าเป็นของแบรนด์เลย
อ่า อันนี้ ในที่เขาขายกันในบ้านเราเนาะพี่ปัจจุบันน่าจะประมาณหน้าหลังนะครับสี่กรอบอ่ะน่าจะอยู่ประมาณ900
ครับ อ๋อราคาจับต้องได้
1,000หรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้คือช่วงบริเวณหน้าหมดแล้วไล่มาถังน้ำมันก่อนพี่ฝาถัง
อ่าฮะ เป็น ทาเกกาวะครับ
มันพิเศษยังไงถ้ามัน <laughs> เทียบกับถังเดิมฝาถังเดิมหรือมันสวย
ฝาถังเดิมมันเป็นพลาสติก
ใช่
พลาสติกเดิมๆก็ถามว่าสวยไหมมันก็สวยพี่แต่พอคนแต่งรถเนาะ
ครับ
ก็อันไหนที่มันใส่ได้ก็เปลี่ยน
ก็ใส่เข้าไป แต่มันไม่มีอะไรพิเศษเลยก็คือ เหมือนเดิมเลย
<laughs> เหมือนเดิมพี่แค่ทรงมันต่างเฉยๆก็
งั้นราคาก็ไม่น่าสูง
2,000กว่าบาท
โห
2,600
ก็ถือว่าสูงอยู่โอเคอันนี้ ถังสติ๊กเกอร์อย่างที่บอกไปมันคือ ชุดสีจากญี่ปุ่นมาเลยมันคือลายที่ญี่ปุ่นส่งตรงมาจาก
ใช่ครับ
Japan เลย
ใช่ครับ
ไล่ลงมาเครื่องทำ step อะไรครับพี่เล่าเครื่องก่อน
เครื่อง ทำ ไซส์59ครับ
59
ใช่
ไม่ได้ชงไม่ได้ชักใช่ไหมฮะ
ชัก
เอาชัก
น่าจะ59ชัก3พี่
ทำนานยังพี่ทำมานานยัง
ทำนานแล้วครับพี่
กี่ปีละ
step นี้ก็ทำแล้วก็ใช้วิ่งทริปตลอด
เพราะเดิมๆเนาะถ้ารถเดิมๆเขาอะเครื่องมัน110 ซีซีอะมัน
ใช่
เดิมๆได้เท่าไหร่นะพี่แบบหมดปอกอะผมจำไม่ได้
ในหุ่นผมแล้วกันในวันก่อน
อ่ะ ในเมื่อก่อน
แต่ก่อน
เดิม
90 100ก็
ๆหมดปอกแล้ว
หรูๆแล้วพี่ให้ลมส่งๆหน่อยอะนะ
พอทำปุ๊บ
ซ้อนสองออกทริป ก็ ไม่รู้ผมไม่เคยบิดหมดขนาดนั้นนะเพราะผมแบบเราออกทริปไกลอ่ะแต่130
อ่า
140
ยืนพื้น โอ
คือไม่ได้ยืนพื้นพี่แต่มีแบบจังหวะที่
้ย เร่งแซงอะไรพวกนี้
เร่งแซงถนนโล่งอยากบิดอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่พี่
ก็มีกำลังให้ใช้แบบเหลือเลย
ใช่ คือแต่ก่อนที่ตอนเราเดิมๆจะแซงรถพ่วง18ล้ออ่ะพี่
อ่าฮะ
ผมเคยแซงจังหวะแบบที่ตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวผมต้องทำเครื่องคือแซงไปถึงข้างหน้าแล้ว
อ่ะ
เราเห็นคนขับแล้วอ่ะ18ล้อเหยียบคันเร่งต่อกลายเป็นเราต้องถอยกลับมาพี่ แม่งเอาแล้วจังหวะโอ้โหนะ
18 ล้อมันแกล้งเลยอย่างเนี้ย
แม่งนาทีชีวิตอะพี่คือกว่าเราจะแซงได้แล้วสุดท้ายเขาเหยียบแบบไปต่อเราก็ เอาว่าเดี๋ยวกลับไปเรา
ต้องทำเครื่อง
ต้องทำแล้ว
อย่างเงี้ยก็มีติด oil cooler มาตั้งแต่ step นี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอตอนทำเครื่อง ก็เลย ตัดสินใจว่า มันก็อะไรที่มัน save เราได้สุดอะพี่
ครับ
คือก็ทำ ก็ติด oil สองตัว
อ๋อเหรอสองตัวเลยเหรอ
ก็คือตัวกลาง แล้วก็มีตัวเล็กครับ
อ๋อเดี๋ยวมันระบายช่วยกันระบายความร้อนหน่อย
ก็เราคิดว่าอันไหนที่มัน save กันค่าทำเครื่องเราได้พี่คือเราก็ พูดไม่อยากไปกินข้าวลิงกลางทางอะ
อ่าครับ โอเค
ก็ ตัวหนึ่งก็ส่งมาที่คลัตช์เลยตัวหนึ่งก็ส่งที่เครื่องเลย
แล้วก็มีฝานี้เป็นฝาแต่ง
อ่าใช่ครับเป็นทาเกกาวะครับคัดน้ำมันครับตัวนี้
ของอะไรนะ อือหือ
เป็นฝาคัดน้ำมัน
ได้มาแพงไหมพี่
ฝาผมได้มา16,000 17,000อ่ะ
อุ้ย
แต่ตอนนั้น
ใช้ได้
เราถอดคัดสายสลับเลยคือได้นี้เสร็จเรา
อ่าครับ
ขาย
ทีนี้ ได้มาโช้คเดิมแล้วพี่เนาะ
โช้ค
หรือเปลี่ยน
ไวเป็น YS ครับตัวนี้เป็นตัวท็อป
เดิม อ๋อ
ตัวท็อปที่มันมีปรับ
จำรหัสไม่ได้ละมี sub tank
ใช่ ใช่
ท่อก็ต้องพูดถึง
Over Racing ครับ
Over Racing ชื่อนี้แบรนด์นี้ดังอยู่แล้วของญี่ปุ่น
ใช่เป็น Full Titanium แล้วก็
ที่สามารถปรับความดังของเสียงได้4 ระดับ
ใช่คือ ตัวนี้พิเศษตรงที่มันมีตัวปรับระดับเสียงได้ครับ
ตอนได้มาราคาเท่าไหร่อันนี้น่าจะเดือดแน่นอน
ใบนี้ผมได้ตอนนู้นนะ
ครับ
ผมได้18,000
18,000เฮ้ย
เพราะ
ก็ราคาดีดิ
ผมได้มือสอง18,000ตรงที่ ผมซื้อ ของพี่คนหนึ่งที่ต่างจังหวัด
ครับ
โปรไฟล์แกน่ากลัวไม่มีใครกล้าซื้อเลยครับเขาขายอยู่เป็นเดือนไม่มีใครซื้อครับผม มันก็แบบห้าวอะเนาะมันก็ลองของ เราก็อยากซื้ออะแต่ราคามันพูดตรงๆมันคือราคามันถูกกว่าปกติปกติเขาขาย20,000กว่า
Feel เหมือนเราซื้อของในกลุ่มแล้วเห็นราคาผิดปกติมันคือราคาโจรถ้าโอนไปอ่ะ
ใช่ มันไม่มีใครกล้า
โอกาสโดนโกงสูงมากๆแต่ตอนนั้นเราวัยรุ่นใจเรามันได้
ใช่ ผมก็ทักไปบอกพี่ขอวิดีโอคอลกับพี่ถ่ายรูปวางบัตรประชาชนให้ผมได้เปล่าผมก็อ้าวจะได้รู้ว่าเขามีของจริงไม่จริงเราก็เช็ควิธีนี้เขาก็ทำให้เราหมดเลย
มีจริงหรือเปล่า อ้าวบริสุทธิ์ในอย่างนี้
ผมก็ โอ้ยเอาละ อันแรกผ่านแล้วเว้ย
อ่ะ
งั้นพี่ส่งรถตู้ได้เปล่าไม่เอารอไปรษณีย์อะไรผมไม่รอผมส่งรถ
เอาแบบด่วนเลย
ก็ผมจะได้รู้ผลว่าผมจะโดนไม่โดน <laughs> ก็คือภายใน 2-3 ชั่วโมงผมรู้ผลเลย ก็ พี่เขาก็ อ่ะโอเคได้ผมก็โอนเงินเลยแล้วเขาก็ส่งจากปาจีนครับ มารถตู้2
อืม
ชั่วโมงถึง
จริงๆก็ใกล้นะเป็นผมขี่ไปเอาเลยนะ
จังหวะนั้นบอกตรงพี่เอาสะดวก
อ๋อ <laughs> โอเคท่อข้างหลัง ปั๊ม
<laughs> เป็นผีเสื้อปักตรงเหมือนกันครับ
ผีเสื้อเหมือนกันทั้งหน้าหลังจาน
ใช่หน้าหลัง
swing arm นี่เป็นของอะไรอะฮะ
สวิงอาร์มเป็นโอเวอร์ครับ
โอเวอร์ เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่
มันต่างจากของเดิมทรงมันต่างกันเลยใช่ไหมฮะ
ทรงต่างพี่
feeling การขี่ต่างไหมหรือจำไม่ได้แล้ว
โอ้ feeling จำไม่ได้จริงๆพี่แต่พออันนี้มันเป็น เหมือนมันน้ำหนักอ่ะมันเบากว่าของเดิมมันเป็นเหมือนเหล็กมั้งพี่ใช่
ครับ เหล็กใช่ใช่ rack ท้าย
เป็นของญี่ปุ่นครับ
อันนี้เขาญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับพี่เป็นของผมไม่แน่ใจยี่ห้อผม แต่อันนี้ผมได้มาตอนนั้นกับชุดสีพี่
ครับ
ข้อเสียคือมันต้องเจาะชุดสี
อ๋อได้อย่างเสียอย่างอยู่ดี
ใช่
ไฟท้ายก็เป็นของแต่งเหมือนกัน
เป็น คิจิมะครับ
ก็ชุดเดียวกับไฟเลี้ยวซ้ายขวาสีขาวฝั่งซ้ายเกียร์โยง
ใช่
เป็น
เกียร์โยงโอเวอร์ครับ
โอเวอร์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นทรง touring
แต่ยืนยันว่า gen แรกไฟเหลี่ยงกำลังจะกลับมาใกล้จะกลับมาแล้วอีกนิดนึงรอกันอีกนิดนึงใครมีก็เก็บไว้เลยกอดไว้ดีๆโดยเฉพาะลายแรกใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ลายแรก
มันมีชื่อเล่นลายไหมพี่ลายแรกเรารู้กันอยู่แล้วเราเรียกลายแรกลายสอง
ๆเราก็เรียก ลายสองบ้านเราเรียกงาช้างครับ
มันเหมือนงา
มันก็เนี่ยพี่มันขึ้นอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วก็ลายสามเราเรียก เราเรียกยากุซ่า
ครับ
อย่างลายสี่เราก็บ้านเราเรียกลายสี่กันแล้วอะ
ลายเป็นลายสี่เลย
ใช่ครับ ก็
สอง
ห้าก็เรียกห้าตามไอ้นี่เลยพี่ไม่ได้นี่นอกจากเป็นพวก
ห้าอ๋อไม่มีชื่อเล่นแล้วมีจะมีเท่านี้ รุ่นพิเศษ
อ่า
โอเค
ก็อย่างนี้เรียก นากาโน่ครับ
ครับ
ก็ตามชื่อนักแข่ง
ก็ตามที่เราคุยไปตอนแรก
ใช่แล้วก็อันที่เป็นลายไทยก็เรียกไทยทาเกครับ
อือหือ
ที่มันเป็นลายชุดสีของทีมแข่งไทย
ครับ แข่งเขา
ไปแข่งญี่ปุ่นพี่ แล้วก็มีลายนี้เรียกชบา ลายคิทาโกะคิทาโกะจะมีสอง ไอ้นี่ครับแล้วก็ลายแบดบอย
ครับ โอเค
แล้วก็ทาเกกาวะพี่
คร่าวๆประมาณนี้
ใช่
จริงๆก็ ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ KSR ของพี่เบสก็ประมาณนี้ผมเอามาให้ดูเพราะอยากให้รู้ว่า มันคือ หนึ่งในรถที่แบบต้องพูดถึง ในวันที่มันพีคจริงๆราคามันโหดร้ายมากๆเจนแรกถ้าจำราคาผิดมันเปิดประมาณ 53,000 นะเปิดราคาโรงงานมา
อ่าครับ
53,000 พอเจน2ปุ๊บเทคโนโลยีทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนแค่ไฟหน้าแล้วก็ชุดสีเล็กน้อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ราคาแม่งอัพไปเป็นหมื่นกว่าบาทอะแบบแพงยังไม่รวมราคายี่ปัวปั่นให้แพงขึ้นอีกนะ
ใช่ครับ
เลยแบบเขาเรียกว่าเป็นรถทรง A คนมีเงินเท่านั้นถึงสามารถขี่ได้แล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องความรู้ของ Kawasaki KSR ซึ่งนี่ผมมาถามพี่เบสซึ่ง กูรู้เลยกูรู้อย่างน้อยอ่ะรู้ปีรู้ลายรู้อะไร ใครกำลังเล่นอยู่หรือแบบใครกำลังสนใจสามารถสอบถามพี่ได้ไหมอ่ะ
ได้พี่
ถ้าอยากคุยกับพี่ต้องไปคุยที่ไหนครับ
ก็ Facebook ผมก็ได้พี่เขียนว่าพงษ์พัฒน์ เบส
ครับ
แล้วก็เป็นนามสกุลครับฝาเงินครับ
พวกนี้ยังมีขายอยู่ไหม
โปสเตอร์ที่ทำอันเนี้ยครับเป็นรูปอัดปกติก็คือสั่งได้ตลอดครับ
ถ้าแบบใครจะเล่นแล้วยังตามลายตามปีอะไรไม่ถูกอ่ะ
ใช่ ใช่
มีตัวนี้ไว้ช่วยคุณได้เลย
ช่วย ได้เยอะพี่
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกับพวกเราด้วยชาว Boxzaracing ไว้คลิปหน้าผมจะพาไปดูรถรุ่นไหนก็สามารถติดตามมาได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ